สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ 6-12 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ ภาพรวมสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจนะคะ การต้องระมัดระวังเรื่องของถูกหลอกหรือโดนเอาเปรียบ บางคนเกี่ยวข้องกับคนเห็นแก่ตัวนะคะทำให้คุณต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณในการเอาตัวรอด เรื่องของการงานนะคะ เกี่ยวกับการถูกขโมยผลงาน การลอกเลียนแบบ หรือการที่ไว้ใจเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่รับปากรับคำไม่ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องใส่ร้าย หรือว่านินทากันลับหลังเป็นต้น ความเสื่อมเสียนะคะ ความเข้าใจผิดต่างๆ อาจจะมีเข้ามา เพราะฉะนั้นขอให้ชาวกันนะคะ เตรียมวางแผนสำรอง หรือว่าฝึกไหวพริบปฏิภาณนะคะ เอาตัวรอดไว้หรือพยายามรักษาตัวเองนะคะ ให้อยู่ในสถานะที่ดี ก็จะทำให้คุณนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคในช่วงนี้ได้ เรื่องของการเงินมีโชคด้านการเสี่ยงทายนะคะ มีโอกาสนะคะ ที่จะดึงดูดเรื่องของโชคลาภฟุกๆเข้ามา แต่ว่าให้หลีกเลี่ยงการลงทุนเก็งกำไรนะคะ หวังรวยรัดรวยเร็วต่างๆ อาจจะทำให้เสียได้ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับศีรษะนะคะ ช่องปากฟัน ทางเดินอาหารนะคะ อาหารการกินต่างๆ ต้องสดสะอาด ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าพบรักต้องดูให้ดีว่าโสดจริงไหมนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีคู่แล้วนะคะ เราแอบปลื้มแอบเลงก็อาจจะทำให้ลำบากใจได้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วก็เช่นกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหึงหวง เรื่องเข้าใจผิด หรือคนในครอบครัวนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะคะ ทำให้ยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้นก็อาจจะพบเจอเหตุการณ์แบบนั้นได้นะคะสำหรับชาวกันย์ โดยรวมก็เป็นสัปดาห์ที่ต้องใช้สติประคับประคองให้ดีนะคะ ในสัปดาห์นี้ก็จะผ่านพ้นไปได้สำหรับชาวกันย์ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ